สวัสดีครับ ผมนายอนุชา ภูมิสอาด ห้อง อี เจ็ด เลขที่ เจ็ด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุวิทย์ ดีชัย ห้อง อี เจ็ด เลขที่ สาม ครับ
ครับ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานนะครับมีหน้าที่ควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้าและแรงดันระหว่าง สอง จุดในวงจรนะครับ และยังใช้งานอื่นๆได้อีกเช่น เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนครับ แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิสวิตช์เปิดปิดด้วยแสงครับ ครับสำหรับตัวต้านทานนะครับ ก็จะแบ่งตามการใช้งานได้ สาม แบบครับ หนึ่ง ตัวต้านทานชนิดค่าคงตัวนะครับ มีความต้านทานที่มีให้เลือกหลายหลายวัสดุครับ และกำลังวัตต์มีตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า ถึง หนึ่งร้อย วัตต์ครับ โดยใช้รหัสแถบสีเป็นตัวบอกค่าครับ ก็จะเป็นตารางค่าแถบสีครับ แล้วก็เราก็จะมาดูวิธีตรวจวัดครับ ครับสำหรับแถบที่หนึ่งครับ จะบอกเลขหลักสิบครับ แถบที่สองก็จะบอกเลขหลักหน่วย แถบที่สามก็จะบอกเลขยกกำลังฐานสิบที่ต้องคูณกับสองตัวแรกครับ ส่วนแถบที่สี่คือบอกค่าเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนครับ ตัวต้านทานชนิดนี้นะครับ จะนิยมใช้ในงานวงจรด้านอิเล็กทรอนิกส์โดยทั่วไปครับ
สองนะครับ ตัวต้านทานชนิดเปลี่ยนค่าได้ คือความต้านทานชนิดที่สามารถเปลี่ยนค่าได้โดยใช้แกนหมุน หรือแกนเลื่อนจะใช้ในงานที่ต้องการปรับค่าบ่อยๆ ถ้าใช้กับวงจรที่กระแสสูง วัสดุที่นำมาทำตัวต้านทานจะเป็นแบบชนิดเส้นลวด แต่ถ้าใช้กับวงจรกระแสต่ำ วัสดุที่นำมาทำตัวต้านทานจะเป็นคาร์บอน ตัวอย่างการต่อโพเทนทิโอมิเตอร์ในวงจรเพื่อควบคุมความสว่างของหลอดไฟนะครับ สาม ตัวต้านทานแบบปรับแต่งค่าได้ คือตัวต้านทานที่สามารถปรับตำแหน่งความต้านทานค่าที่ต้องการได้ ซึ่งจะได้ได้เฉพาะค่าใดค่าหนึ่งที่ปรับไว้เท่านั้น โดยมากใช้ตัวต้านทานชนิดไววาลข้อสี่นะครับ ตัวต้านทานชนิดแบบพิเศษ คือตัวต้านทานที่มีการเปลี่ยนแปลงค่าได้ตามอุณหภูมิและความเข้มของแสงที่ตกมากระทบ ได้แก่เทอร์มิสเตอร์ และ แอล ดี อาร์ เทอร์มิสเตอร์ ไวเป็นอุณหเป็นอุปกรณ์ที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง
ครับต่อไปก็จะเป็นการตรวจวัด ตัวต้านทานนะครับว่าใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องอ่าน อ่านค่า แถบสีของตัวต้านทานก่อนนะครับ ก็คือตัวต้านทานตัวนี้แถบแรกจะเป็นสีน้ำตาล แถบที่สองเป็นสีแดง แถบที่สามเป็นสีน้ำตาล และแถบที่สี่เป็นสีทองนะครับ ก็จากตารางการ อ่านค่าตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้ก็จะอ่านค่าได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์มบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ตรวจเช็คนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ตั้ง ย่านวัดของตัวมิเตอร์นะครับ มาที่ย่านวัด โอห์มครับ ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ มีค่าอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ เราก็จะตั้งไว้ที่ประมาณย่านคูณสิบ โอห์มครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการอ่านครับ ครับ แล้วก็เราก็ทำการ zero โอห์มมิเตอร์ก่อนครับ ครับ เห็นว่า ตรงก็ค่อยๆหมุนให้มันตรง เลขศูนย์ครับ พอตรงแล้วเราก็ นำ ขาข้างหนึ่งของ มิเตอร์นะครับ มาแตะที่ขาของตัวต้านทานครับ และอีกข้างหนึ่งก็แตะกับขาของตัวต้านทานอีกข้างหนึ่งครับ ครับ พอ เราวัดแล้วนะครับ มันได้อยู่ที่ สิบ สิบเอ็ดโอห์มนะครับ แต่ว่าเราตั้งไว้ที่ย่านวัดคูณสิบก็คือพอเราวัดได้เท่าไหร่เราก็ต้องคูณสิบเข้าไปครับ ก็คือตัวต้านทานตัวนี้ก็จะวัดได้ หนึ่งร้อยสิบโอห์มครับ ครับ ก็แสดงว่าใช้ได้ครับ แต่ว่ามีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยครับ ต่อไปก็ จะเป็นการวัดตัวต้านทาน แบบชนิดแบบปรับค่าได้ครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ค่า หนึ่งร้อย เค โอห์มนะครับ ครับ เราก็จะตั้ง มิเตอร์ไว้ที่ย่าน โอห์มเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่เปลี่ยนย่านวัดเป็น คูณ หนึ่ง เค โอห์มครับ ครับ แล้วก็จะทำการ zero มิเตอร์ก่อนทุกครั้งครับ ก่อนทำการตรวจวัด ปรับให้มันได้ศูนย์เหมือนเดิมครับ พอตรงศูนย์แล้วนะครับ แล้วก็ จะ นำ ขามิเตอร์ ตัวแรกนะครับ ไป แตะไว้ที่ขา แรกของ ตัวต้านทานครับ แล้วขาอีกข้างหนึ่งของมิเตอร์ก็ จะแตะไว้ที่อีกข้างครับ ถ้ามันขึ้นศูนย์อย่างนี้แสดงว่า ยังยังมีโอกาสใช้ได้ครับ แล้วก็เราก็ต้องทำการ หมุน ตัวต้านทานไปเรื่อยๆครับ ก็จะเห็นว่า ค่าความต้านทานมีการเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ลองหมุนไปจนสุดครับ ครับพอสุดแล้วเราก็จะได้ที่ หนึ่งร้อย พอดีนะครับ แต่เราตั้งไว้ที่ย่านวัดคูณ หนึ่ง เค นะครับ พอเราวัดแล้วเราอ่านค่าได้มันก็จะได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งร้อย เค โอห์มพอดีครับ ก็แสดงว่าตัวต้านทานตัวนี้ใช้ได้ ครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ คือตัวต้านทาน แบบปรับค่าได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามีค่าอยู่ ห้า เค โอห์มครับ ครับ แล้วก็จะทำการ ปรับย่านวัดไปสักที่ เอ่อ เอา คูณหนึ่งเหมือนเดิมเนี่ยครับคูณหนึ่ง เค โอห์มแล้วก็ zero ทุกครั้งครับ ก็ ศูนย์ก็ตรงครับ แล้วก็เราก็ทำการวัดเหมือนเดิมนะครับ ขา ขาแรกกับขาสองครับ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นศูนย์นะ แล้วก็ทำการหมุน ตัว ต้านทานครับ ก็จะเห็นว่าเข็มมันขึ้นเรื่อยๆครับ ครับพอสุดแล้วมันจะได้ ตรงกับเลขห้านะครับ แต่ว่าเราตั้งไว้ที่ย่านวัด หนึ่ง หนึ่ง เค โอห์มนะครับ เวลาอ่านค่าออกมามันก็จะได้ ห้า เค โอห์มครับ แสดงว่าตัวต้านทานตัวนี้ใช้ได้ครับ ครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับตัวต้านทานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ